สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่ติดตามช่อง Janforest ในทุกๆช่องทางนะคะเดี๋ยวจันจะเปิดพลังงานแรนดอมนะคะว่าเพราะอะไรนะคะพี่ๆเพื่อนๆถึงชอบไปทำให้คนอื่นน่ะเขาอึ้งอยากรู้ไหมคะว่าเขาอึ้งเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานนะคะดูไปพร้อมๆกันนะคะพลังงานตรงไม่ตรงไม่รู้นะก็ถ้าเกิดว่าตรงนะคะจันฝากทุกคนนะคะคือแบบว่า confirm ให้จันนิดนึงด้วยนะพร้อมแล้วเรามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนจันขอพลังงานคุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวดาประจำจำตัวของลูกดวงของจันทุกคนนะคะที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมของจันในวันนี้นะคะจันอยากรู้ว่าเพราะอะไรนะคะใครหลายคนที่เขาเห็นพลังงานของพี่เพื่อนๆเนี่ยทำไมเขาถึงอึ้งในความเป็นคุณนะคะเดี๋ยวเรามาสับพลังงานไปด้วยกันนะคะพร้อมแล้วตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันเลยนะคะทุกคนดูสิคะว่าเขาอึ้งเรื่องอะไรกันบ้างคะไพ่กระเด้งมาแล้วนะคะ โอ้โห Five of Swords คุณนะผ่านความเสียใจมาหรือเปล่าคะแทบจะหมดแรงเลยเหนื่อยมากผ่านงานยากผ่านปัญหา แทบจะแบบ <laughs> บางคนเหมือนไปแบบไปทำงานเหมือนไปสมรภูมิรบหรือเปล่าคะอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่าคะอันเนี้ยนะคะจันคิดว่านะคนที่เขาอึ้งอึ้งคนแรกเลยนะเขาอาจจะมองว่าแบบเนี่ยดาบปักเต็มไปหมดอะคนอื่นน่ะเขาทิ้งดาบหมดแล้วแต่ทำไมคุณยังนั่งอยู่ได้ยังทรงตัวอยู่ได้เหมือนจะไม่รอดแต่ทำไมมันรอด <laughs> อันนี้มีพลังงานแรกนะคะที่เขาอึ้งในตัวพี่ๆเพื่อนนะคะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะว่าเขาอึ้งอะไรในตัวพี่ๆเพื่อนอีกคะไปทำอะไรให้ใครเขาอึ้งคะเนี่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึง อึ้งใบที่สอง Wheel of Fortune เนี่ยมาเปิดคู่กันจันรู้แล้วสมมุติว่านะ วันนี้ สมมุติว่าคุณได้รับความเสียใจหรือกระทบกระเทือนจิตใจหรืออะไรก็ตามนะคะที่มันหนักที่มันแบบมันหน่วงกับชีวิตพี่ๆเพื่อนๆมากอะวันนี้ดูเหมือนจะไม่ไหวอะแต่อีกวันนึงนี่ดูนี่ยืนอยู่ตรงวงล้อนะจ๊ะเดินแบบกำลังเดินลงบันไดแบบสวยๆแล้วก็มีไฟแบบมีแสงสว่างพระอาทิตย์ส่องนะคะเปรียบเสมือนพลังงานนะคะที่เขาอึ้งอ่ะเชื่อไหมว่าบางคนนะที่เขาอยากจะแกล้งคุณหรือว่าเขาไม่ได้แกล้งคุณนะถ้าเกิดว่ามีพลังงานของคนที่เขารู้อะว่าคุณน่ะ เจอเรื่องยากผ่านการสูญเสียผ่านความผิดหวังแต่ทำไมดูนี่ดูนี่ดูนี่เมื่อวานเป็นแบบนี้ทำไมอีกวันมันลุกยืนอยู่นะ <laughs> ลุกยืนแบบตรงบันไดได้แบบสวยๆนะคะบางคนนะอาจจะผ่านความเสียใจมาหนักๆนะคะบางคนอาจจะแบบมีปัญหากับคนรักมีปัญหากับแฟนอะ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับภาระหน้าที่แบบหนักๆนะคะหรือแม้กระทั่งแบบเรื่องความเสียใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคือเนี่ยกุมขมับเลยนะคะคนอื่นทิ้งดาบไปหมดแล้วคุณน่ะแทบจะ บางทีนะแทบจะยืนไม่ไหวด้วยแต่อีกวันนึงคือลุกได้นะคะ คือเขางงว่าพี่ๆเพื่อนๆอะไปเอาแบบกำลังใจดีๆแบบนี้ไปเอากำลังกายแบบกำลังใจที่มันดูแบบแข็งแรงที่มันดูแกร่งเกินมนุษย์มนาแบบนี้ไปเอามาจากไหนนะคะอันไหนดูต่อเขาอึ้งอะไรในตัวพี่ๆเพื่อนๆอีกคะ ขอดูนิดนึงนะเขาอึ้งอะไรอีก เขาอึ้งว่า the last judgment ดูนะ เสียใจอะแทบจะไม่ไหวอะแทบจะหลุดออกไปจากร่างเลยนี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่แต่เชื่อไหมว่าเหมือนคุณจะไม่ไหวอะแต่คุณลุกได้นะคะแล้วคุณบินออกมาแบบอย่างสง่าผ่าเผยด้วยนะคะ คือจันคิดว่านะจากดูจากพลังงานสามใบนี้ที่เปิดมานะคะ คนที่ผ่านมาชมคลิปแรนดอมของแจนคลิปเนี้ย น่าจะเป็นคนที่ ปลุกตัวเองอะลุกเอาตัวเองออกมาจากความผิดหวังจากความทุกข์นะคะเชื่อไหมว่ามีหลายคนนะเขารู้ด้วยนะว่าคุณนะผ่านแบบผ่านสมรภูมิรบอะหรือผ่านแบบเรื่องราวหนักๆในชีวิตแบบเยอะมากแต่คุณเก่งมากนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะหรือเป็นเพศที่สามพี่ๆเพื่อนๆทุกคนน่ะหรือคนที่ผ่านมาชมคลิปของแจนคลิปเนี้ยเป็นคนที่มีความแกร่งนะคะแกร่งมากใจกล้าเหมือนนักรบนะคะเหมือนแบบ คือคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่ต่อให้เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงในร่างผู้ชายนะคะเป็นเป็นเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะหรือหรือเป็นผู้หญิงที่มีที่มีจิตใจเหมือนผู้ชายนะคะคือคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่ผ่านการแบกรับภาระหน้าที่แบบต่างๆแบบมาหนักอะหนักหนาเลยบางคนแบบแทบจะถอดใจแล้วนะคะแต่เชื่อไหมว่าคุณนะต่อให้คุณเหมือนคนจะแบบหมดหวังนะเหมือนคนทุกข์หรืออะไรก็ตามคุณเชื่อไหมว่าคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ยเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะคอยนำทางคุณเสมอนะคะเชื่อไหมว่าคุณอะไม่ได้อยู่คนเดียวนะจันสัมผัสได้จากพลังงานของคนที่ผ่านมาชมคลิปวันนี้คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ คุณน่าจะมีคนรักคุณอะ มีคนที่รักคุณอยู่คนหนึ่งนะคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนสนิทคุณ เป็นแฟนคุณเป็นหัวหน้าคุณหรือหรือเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้านะคะหรือแบบอะไรที่คุ้มครองคุณแล้วคอยแบบนำทาง guideline คุณเสมอนะคะคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะเนี่ยจันกล้าพูดได้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดคุณลุกขึ้นมาได้นะแบบเหมือนเป็นอีกร่างนึงอะอย่าให้คุณได้ลุกนะบอกเลยจริงๆนี่ไง Five of Pentacles บางคนที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาระค่าใช้จ่ายด้วยนะคะไม่รู้จะเอายังไงดีคือแบบมันหนักอะคุณน่าจะเป็นคนที่แบกรับอะไรเยอะมากนะคะผ่านการสูญเสียด้วยเนี่ยดูเดี๋ยวล้มแบบล้มเลยอะเราเชื่อไหมว่าบางคนอาจจะโดน คือมันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะบางคนอาจจะโดนคนรักทิ้งหรือบางคนอาจจะโดนแบบให้ตัวเองรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวเดียวดายแบบตัวคนเดียวต่อให้มีคนอื่นก็จะมีบางอารมณ์ที่รู้สึกว่าตัวคนเดียวแล้วโดดเดี่ยว แต่เชื่อไหมว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวหรอกนะ จันกล้าพูดได้เลยเนี่ย เพราะว่าคุณไม่โดดเดี่ยว คุณมีพลังงานแห่งแห่งแสงสว่างคอยนำทางคุณค่ะนะคะ ต่อให้คุณเหมือนจะไม่มีใคร ต่อให้คุณเหมือนจะล้ม ต่อให้คุณเหมือนมันแบบมันยากแล้วมันไม่ไหวแล้ว แต่เชื่อไหมว่าพลังงานของคุณน่ะที่ทำให้คนอื่นเขาอึ้ง เพราะเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆนะคะ คือถ้าเป็นคนอื่นน่ะอาจจะท้อถอยไปแล้ว อาจจะทิ้ง อาจจะเขาเรียกอะไรนะ <coughs> ล้มหาย ล้มหายไปแล้วอะจากบนโลกใบนี้นะคะ แต่ว่า คุณยังอยู่ได้ คุณยังผ่านได้ คุณยังเป็นคนที่มีกำลังใจที่ดีกับตัวเองเสมอนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ต่อให้คุณจะจะทุกข์ใจนะ ร้องไห้เนี่ยมีด้วยนะ บางคนเนี่ยอยู่คนเดียวแบบร้องไห้นะคะ ร้องไห้ตอนกลางคืน ร้องไห้ตอนที่อยู่คนเดียว คือแบบมันเป็นความเสียใจที่อยู่ข้างในอะ แต่เชื่อไหมว่า คุณน่ะเป็นแป๊บเดียว ถึงต่อให้อีกวันหนึ่งพี่ๆเพื่อนๆลุกขึ้นมาทำงานหาเงินนะ ต่อให้ถึงแม้มันจะมีแบบสภาวะเศร้าอยู่ในใจแบบหลบหลืบอยู่ในใจอะ แต่พี่ๆเพื่อนๆแยกแยะได้นะคะ เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวอาจารย์บอกแบบนี้เลยนะคะ เป็นคนเก่งมากนะคะ เขารู้นะ คนที่เขาแบบอึ้งทึ่งในตัวพี่ๆเพื่อนๆน่ะ น่าจะเป็นคนที่ น่าจะเป็นคนที่แบบเขารักอะ แล้วเขาชื่นชมคุณนะคะ เนี่ยพลังงานวันนี้เป็นพลังงานของคนที่เขารักและชื่นชมคุณว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะอะ คุณไปเอาแรงกายแรงใจแบบนี้มาจากไหน ทำไมเก่งจัง เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่แบบเก่งมากๆนะคะ เนี่ย Eight of Pentacles เนี่ย คุณเชื่อไหม เชื่อไหมว่าคุณเป็นคนที่มองเรื่องความมั่นคงในชีวิตเป็นหลักนะคะ ต่อให้คุณจะมีคนรักหรือไม่มีนะ คุณจะเป็นคนที่จะต้องทำอ่ะเพื่อความมั่นคงของตัวเอง อาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่การรับผิดชอบเยอะ บางคนอาจจะต้องเลี้ยงคนในครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะต้องแบบแบกอะไรหลายๆอย่างแบบเกินตัวด้วยก็มีนะคะแต่เชื่อไหมว่าพลังงานเนี้ยคุณน่ะจะพบเจอแสงสว่าง แล้วก็คุณแบบมีโอกาสที่จะเจอความมั่นคงด้วย ทรัพย์อยู่ในมือนะคะ แต่ว่าดูแล้วพลังงานนี้ไม่น่าจะใช่พลังงานของแบบคนที่รอโชคชะตาช่วยหรอกนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนี่ The Hierophant นี่เห็นไหม เป็นไพ่พระและเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นตรงกับ The Last Judgment นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น Judgment ขึ้นคู่กับ Hierophant มาบอกว่า คุณน่ะจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณรู้ดีค่ะว่าคุณต้องเป็นคนที่ปฏิบัติดีนะคะ ยิ่งคุณทำดีนะ ต่อให้คุณให้คนอื่นให้อะไรใครไปมากมาย หรือว่าช่วยเหลือใครไปมากมายนะ นี่แหละคุณเห็นไหมนี่ แบร์เลยนี่ จะส่งมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านน่ะจะประทานสิ่งที่ดีงามให้กับพี่ๆเพื่อนๆแน่นอนนะคะ จันบอกเลยนะว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณน่ะจะได้เห็นแสงสว่างในชีวิตมากขึ้น บางคนน่ะอาจจะเริ่มเห็นแล้วนะคะ บางคนอาจจะเริ่มมีรายได้เพิ่ม บางคนอาจจะได้อะไรมาที่แบบ ฟุกๆนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนโชคลาภวาสนาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ อยู่ที่เราทำแบบบุญทำกรรมแต่งมาด้วยนะคะ แต่ว่า จันมองจากพลังงานแล้วอะเนี่ยน่าจะมีพลังงานดีๆอะไรที่แบบหยิบยื่นมาให้พี่ๆเพื่อนๆอาจจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะได้รับจากคนที่เขาเห็นคุณงามความดีในตัวพี่ๆเพื่อนๆอาจจะได้รับจากเจ้านายหรือคนที่เขามองอยู่อะค่ะว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะแบบเป็นคนดีนะคะอันนี้มันเป็นพลังงานที่คุณจะได้อะคุณน่าจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลมาให้คุณนะคะอาจจะมาได้ในหลายรูปแบบนะคะทุกคนอาจจะมาในเรื่องของการงานบางคนอาจจะมาในเรื่องของการเงินบางคนอาจจะมาในเรื่องของโชคลาภหรือบางคนจะมาในเรื่องของการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะเขาอึ้งอะไรในตัวพี่ๆเพื่อนๆอีกคะขอดูนิดนึงอยากรู้จังว่าเขาอึ้งอะไรอีก โอ้โห Page of Wands เขาอึ้งว่าต่อให้คุณได้งานยากไปอ่ะคุณก็จะรู้สึกสนุกกับตัวเองนะคะถามว่าจริงๆเครียดไหมเครียดแหละแต่ว่าก็ไม่รู้จะเครียดต่อไปทำไม พี่ว่าพี่ไม่รู้พี่จะเครียดต่อไปทำไมอ่ะนี่อาจจะมีพลังงานของคนที่บอกว่าบอกกับแจนแบบนี้นะคะบางคนอาจจะบอกว่าน้องแจนพี่ไม่รู้พี่จะเครียดต่อไปทำไมยังไงมันต้องทำอยู่ดีอะค่ะก็มันคืองานใช่ค่ะ รู้ไหมว่าคุณเป็นคนที่มีคนมองว่าคุณเก่ง ต่อให้คุณเรียนจบมานะคนละสายงานนะกับที่คุณทำนะคุณก็ทำได้จันกล้าพูดได้เลยนะคะว่าต่อให้คุณจะต้องก้าวขึ้นไปรับตำแหน่งอะไรใหม่ๆนะคะแรกๆมันอาจจะดูยากสำหรับคุณนะแต่เชื่อไหมว่าพอทำไปสักระยะนี่ชิลเลยจ้ะกระโดดมาเป็นวงล้อเลยค่ะเห็นไหมคะพี่ๆเพื่อนทำได้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ในตัวเองคุณเป็นคุณเป็นคนเก่งอ่ะคุณมีปฏิภาณไหวพริบแล้วแถมคุณยัง ต่อให้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะจะห้าสิบจะหกสิบนะคะพี่ๆเพื่อนๆยังมีพลังงาน energy ของความเป็นเด็กในตัวเองคือไม่หยุดเรียนรู้นะคะแล้วก็เป็นคนไม่น้ำเต็มแก้วด้วยเออเอางี้ดีกว่าคือชอบรับฟังข่าวสารใหม่ๆนะคะหรือบางคนอ่ะชอบดูเทคโนโลยีหรือคุยกับเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะคะในขอน้องแจนดูอีกนิดนึงสิคะแล้วพลังงานแรนดอมคนที่เขาอึ้งพี่ๆเพื่อนๆอ่ะเขาอึ้งอะไรในตัวพี่ๆเพื่อนๆคะเนี่ยไปทำอะไรให้เขาอึ้งคะ Two of Pentacles รู้จัก balance บางคนหมุนเงินเก่งมากอ่ะ <laughs> อย่าเพิ่งว่าอาจารย์นะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ บางคนหมุนเงินเก่งมากบางคนรู้นะคะว่ามีภาระหน้าที่รับผิดชอบมากมายแต่ว่าเป็นคน balance เก่งนะคะเป็นคนจัดสมดุลในตัวเองได้สมมุติว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังจะเครียดมากแล้วคุณเครียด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 ปุ๊บแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวคุณปล่อยวางคุณปล่อยวางเสร็จคุณลุกคุณไปทำอย่างอื่นต่อนะคะอย่างที่บอกนะต่อให้แม้คุณจะมีสภาวะความเศร้าความเสียใจอะไรอยู่ข้างในก็ในใจก็ตามนะคะแต่คุณเป็นคนที่รู้หน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองไม่ต้องให้ใครมาคอยตามว่าไปทำอันนั้นสิ ไปทำอันนู้นสิ ไปอย่างนั้นสิ ไปอย่างนี้สิ พี่ๆเพื่อนเป็นคนมีความรับผิดชอบมากนะคะ แล้วแถมยังเป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบด้วย ที่สำคัญนะคะ ต่อให้จะเจอสภาวะอะไรยากๆที่ผ่านมาบางทีเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะ เหมือนจะหมุนเงินไม่ทัน แต่ผลสุดท้ายนะคะ มันจะหมุนได้ในนาทีสุดท้าย นี่มีพลังงานแบบนี้ด้วยนะ หรือบางคนที่พอมีทรัพย์นะคะ จะเป็นพลังงานของคนที่รู้ว่าอะไรควรแลกอะไรไม่ควรแลกด้วย คุณเป็นคนที่พินิจพิเคราะห์พิจารณาได้ค่ะ ต่อให้ใครมาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปทำอันนั้นนะ มันไม่ดี คุณจะเป็นคนที่ฟัง แต่คุณจะเป็นคนวิเคราะห์จากตัวคุณเองว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะมันถูกต้องหรือไม่ อันนี้น่าจะมีพลังงานของคนที่ครั้งหนึ่งน่าจะเคยเชื่อคนอื่นแล้วมันผิดพลาดนะคะ ผลสุดท้ายพี่ๆเพื่อนๆรู้แล้วว่า คนเดียวที่จะทำให้พี่เพื่อนๆไปเจอพบทางออกที่ดีหรือมีความมั่นคงทางการงานการเงินให้กับตัวเองอ่ะคือตัวพี่ๆเพื่อนเองค่ะ เนี่ยคือตัวเองนะคะ ตัวเองคือคนที่ balance ได้แล้วตัวเองอ่ะจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนะคะ เนี่ยดู King of Wands King of Wands เลยเป็นราชาเลยนี่มีหมาป่าอยู่ข้างล่างข้างหลังด้วยนะคะ คุณเป็นคนเก่งมากนะคะ แล้วก็ต่ออย่างที่บอกคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ คุณมีภาวะการเป็นผู้นำต่อให้คุณไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสูงเนาะหรือว่าคุณทำอาชีพค้าขายร้านค้าอ่าร้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าแบบเป็นผู้นำหมู่บ้าน เป็นผู้นำแบบร้านค้า หรือว่าคนในครอบครัวเชื่อไหมว่าคนในครอบครัวเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าเรื่องไหนมันอยู่ในมือคุณแล้วนะคะ หรือเจ้านายอ่ะให้งานยากๆคุณมา เจ้านายอ่ะหรือเพื่อนร่วมงานจะรู้เลยว่า ต่อให้งานมันยากมาก ถ้าอยู่ในมือคุณ คุณจะต้องทำมันให้สำเร็จ คุณเป็นคนแบบนี้นะคะ ตรงไหมไม่รู้นะ พลังงานมันขึ้นนะคะ ที่แบบว่าไปเขาเรียกอะไรนะ ไปทำให้คนอื่นอึ้งนะคะ Eight of Cups ไปข้างหน้าแล้วนะจ๊ะ จะไม่มองสิ่งที่ล้มเหลวที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่ล้มเหลวที่ที่ผ่านมาในชีวิตของพี่เพื่อนๆมันเป็นแค่บทเรียน และแค่บททดสอบอย่างหนึ่งค่ะ คุณจะไม่ยอมปล่อยให้โชคชะตานำพาให้ชีวิตคุณจมดิ่งนะคะ คุณเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตคุณแล้วว่าอะไรคือความผิดพลาดและอะไรคือสิ่งที่ควรเดินหน้าต่อ พี่เพื่อนๆเป็นคนที่ ลุกออกมาจากความเศร้าได้ แถมบททดสอบอะไรยากๆในชีวิตคุณก็ผ่านมาหมดแล้ว น่าจะเรียกพลังงานเลยนะคะ แมวเขาเรียกอะไรนะ แมวเก้าชีวิตปะคะพี่เพื่อนๆอันนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่ที่คนอื่นเขาอึ้งเขาอึ้งว่า เจอมันหนักอะทำไมยังลุกขึ้นมาได้ เป็นซอมบี้หรือเปล่าจ๊ะ อันนี้ อันนี้มีคนมองแบบนี้นะ เป็นซอมบี้หรือเปล่าจ๊ะ คือแบบเจอมันหนักทำไมมันแบบมันยังรอดวะอะไรอย่างเงี้ย มีคนมองแบบนี้นะคะพี่เพื่อนนี่ไง Queen of Cups เป็นราชินีถ้วยด้วยนะคะ ราชินีถ้วยเป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตา และเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันคนอื่น แล้วแถมยังเป็นคนที่รู้ด้วยว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่มีมีคุณค่านะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจ เชื่อใจไหมว่า คนคนนั้นที่มีเหตุต้องเดินออกจากชีวิตคุณน่ะหรือเพื่อนคุณหรือใครก็ตามที่คุณตัดจบนะ คุณรู้ไหมว่าณวันณเวลาเนี้ย ใครหลายคนกำลังเห็นคุณค่าในตัวคุณ ว่าคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนมีฝีมือคนหนึ่งนะคะ เราเชื่อไหมว่าตัวพี่ๆเพื่อนๆเองอ่ะก็ยังคงแบบอยู่ในความหวังว่า เฮ้ยแบบฉันทำดีอ่ะวันหนึ่งฉันต้องได้ดี สิ่งที่ฉันสิ่งที่ผมตั้งใจทำงานเนี่ย วันหนึ่งผมจะต้องได้ดี พี่เพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ ไม่หยุดที่จะสร้างความหวังให้กับตัวเองนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่ใครก็ตามที่มาบั่นทอนคุณนะ ต่อให้คุณจะฟังแรกๆแล้วคุณนอยหรือคุณรู้สึกแย่เท่าไหร่ก็ตามนะ แต่คุณเป็นคนที่รู้จุดตัวเองดีว่า คุณเป็นคนมีคุณค่านะคะ คุณจะไม่ยอมให้ใครมาด้อยค่าตัวคุณ ถ้าใครก็ตามนะคะ ที่มีคุณในชีวิตเราไม่เห็นคุณค่าในความรักของคุณ คุณจะไม่งอเลย แรกๆอาจจะงอนะ แต่พอแบบพี่เพื่อนคิดได้อะจะไม่งอเลย เพราะคุณรู้แล้วว่าเวลาที่คุณรักใครคุณรักมาก เวลาที่คุณทุ่มเท คุณทุ่มเทค่ะ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทกาย ทุ่มเทใจให้ทั้งงาน ทั้งเงินหรือแม้กระทั่งคนรักนะคะ ก็อันเนี้ยที่เขาอึ้งนะนี่อะดูต่อนะคะ ใบสุดท้าย Four of Cups เนี่ย ต่อให้มันจะแบบเหลือน้อย ต่อให้มันจะดูแบบเหมือนมันแบบไม่มีหวังแล้วอะ นี่ดู ดูนี่ เป็นแบบนี้ นี่ กลางคืนเป็นแบบนี้นี่ วันรุ่งขึ้นเป็นหลั่นล้าจ้ะ อย่างที่บอกนะคะ ต่อให้จะมีอารมณ์เศร้า อารมณ์เหงา อารมณ์หงอยแบบอยู่กับตัวเองนะ เวลาอยู่คนเดียวคนเรามันจะมีแบบว่าอารมณ์จิตที่มันแล่นไปใช่ไหมคะ บางทีพี่ๆเพื่อนๆอาจจะมีนะแบบเปิดเพลงเศร้าๆเหงาๆบรรยากาศเย็นๆหงอยๆอาจจะมีบ้าง แต่วันรุ่งขึ้นนะคะนี่เป็นแบบนี้ลุกขึ้นมาสวยๆหล่อๆนะคะ แล้วไปทำงานหาเงินนะคะ คุณเป็นคนที่เศร้าไม่นานหรอกค่ะ ต่อให้จะมีสภาวะเศร้าแอบแบบลึกๆอยู่ในใจนะ แต่ว่าท้ายที่สุดอ่ะ คุณเป็นคนที่รู้ดีค่ะว่า ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นตัวคุณนั่นแหละที่จะต้องเป็นคนสร้างนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับพลังงานวันนี้นะคะ ที่เขาอึ้งในตัวพี่ๆเพื่อนๆน่ะ เพราะเขามองว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะเหมือนจะไม่ไหวแล้ว แต่ทำไมลุกมาเป็นซอมบี้ได้ <laughs> นะคะ ก็จบแล้วนะคะ แล้วก็จันจะบอกว่าจันจะไม่อยู่ที่ไทยนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ จันมีเหตุต้องไปดูงานนะคะ พอดีจันมีงานประจำด้วย แต่ว่าจันจะอัดคลิปนะคะ แล้วลงให้พี่ๆเพื่อนๆทุกวันนะคะ แต่ว่าอาจจะตอบแชทช้านิดนึงนะคะ แล้วก็คิวดูดวงนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากดูส่วนตัวแบบพิมพ์ข้อความหรือแบบพิมพ์แบบโทรคุยนะคะ ก็ทักสอบถามจันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจันส่งตารางนัดให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks เป็นขวัญและกำลังใจให้จันด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ